ค่ะ
ขึ้นเรายังไงคะเราโพสต์ข้อความ
จริงๆที่โพสต์นี่ก็คือความตั้งใจและเจตนาของเก้าก็คือตามที่เก้าเขียนทุกประการนะนะคะว่า เอ่อที่เราเห็นว่าเหมือนกับว่าเหมือนมีคนมารังแกน้องเราแล้วก็ทำหน้าที่ผู้จัดการคือเราก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของน้องเราที่ว่าเหมือนมีคนมากล่าวหาว่าน้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรารู้สึกแรกๆเนี่ยเราก็ยอมได้แต่ว่าเก้ารู้สึกว่าเราต้องทำหน้าที่ผู้จัดการคือเราก็ต้องปกป้องน้องเราแล้วก็ อยากที่ที่ออกมาพูดเนี่ยไม่ได้ต้องการอะไรเลยต้องการสิ่งเดียวที่ต้องการคือหลักฐานถ้ามีเอาออกมาแค่นั้นเองค่ะถ้าไม่ถ้าไม่มีก็ไม่รู้ยังไงก็ I don't know เหมือนกันถ้าไม่มีค่ะ
จริงๆแล้วใหม่เองก็ไม่ได้พูดในนั้นเราเองก็ไม่ได้พูดใน
ไม่ได้พูดแน่นอนค่ะไม่ได้พูดว่า I don't know แน่นอนคือต้องถามเหมือนกับว่าเวลาเราจะ ออกจากบ้านเนี่ยเราเตรียมเสื้อผ้าเสร็จเราก็ต้องรู้เราจะใส่อะไรถูกไหมคะพอใส่ไปคนถามว่าใส่ชุดอะไรมาแล้วมันเป็นไปได้เหรอคะที่จะตอบว่า I don't know
แต่หลายคนบอกว่า status นั้นค่อนข้างที่จะเดือดมากๆอารมณ์ตอนนั้นเป็นยังไงบ้างครับพี่เก้าค่ะ
จริงๆมันไม่ได้ไม่ได้ทำทำไปเนี่ยด้วยด้วยด้วยหนึ่งเพราะว่าอารมณ์แต่ว่าเป็นอารมณ์สงสารน้องมากกว่าไม่ได้มีอารมณ์โกรธอะไรทั้งสิ้นแต่ว่า เราเป็นอารมณ์แบบสงสารน้องเราที่รู้สึกเหมือนว่าทำไมเขาต้องมากุ้มใจกับเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่อง แล้วก็อย่างที่บอกว่าอยากให้คนที่เขาถามให้คนที่เขากล่าวหามาเนี่ย ว่าน้องพูดอย่างนั้นน้องพูดอย่างนี้เอาหลักฐานมาพูดกันดีกว่าถูกไหมคะ เราไม่ได้ถามว่าเขาว่าเขาอายุงานเท่าไหร่หรืออายุเท่าไหร่แต่เราถามว่าหลักฐานอยู่ไหนมากกว่า ค่ะส่วนที่ที่ที่มาอ่าพูดเหมือนประมาณว่าแบบ เอ่อจริงๆที่เราเราต้องออกมาเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเราร้อนตัวหรืออะไร แต่เป็นเพราะเราต้องปกป้องสิทธิ์ของเราเหมือนใครเดินผ่านมามาหยิกลูกเรา บิดแรกเราให้อภัยได้นะคะเข้าใจได้ว่าเขาอาจจะแบบเผลอไปโดนหรืออะไรแต่ถ้าเดินมาที่สองก็แล้วสามก็แล้วสี่ก็แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับกับกับเด็กของเราเราก็ต้องออกมาสอบถามนิดนึงว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีหลักฐานไหมสิ่งที่เขาพูด
อย่างทางเราเองจริงๆแบบพยายามเงียบมาโดยตลอดแต่ทำไมครั้งนี้มันถึงปี๊ดแตก
ก็พอก้าวรู้สึกว่าทางเราเงียบแต่เขาไม่เงียบสักทีแล้วก็จริงๆจากงานวันนั้นงาน มือถือ Oppo ที่น้องใหม่ให้สัมภาษณ์ไปเสร็จแล้วก็เราคิดว่าตอนนั้นน่าจะเคลียร์พอสมควรเพราะว่าการจะกล่าวหาเนี่ยที่บอกว่ามีมูลมีมูลมูลอยู่ไหนคะ ถูกไหมมูลอยู่ไหนเอาออกมาให้เราดูนิดนึงว่ามันมันคืออะไรเราจะได้แบบถ้าน้องผิดก้าวยินดีให้น้องขอโทษ ไม่มีปัญหาเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่น้องขอขอโทษได้ถ้าน้องทำผิดเราก็พร้อมจะให้น้องขอโทษ เราคือเราไม่ได้พูดว่าเราจะใช้กฎหมายแต่เราบอกว่าอย่าให้ถึงขั้นต้องใช้กฎหมายเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่ คุณมาพูดกันน่ะ แม้ว่าตอนที่ขณะที่เขาพูดจะไม่พูดชื่อน้องแต่มินนิ่งมันคือใช่ มีมีรูปน้องขึ้นในรายการ มีการกล่าวหาแล้วคือคนส่วนมากก็เชื่อเขาเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่คนเคารพนับถือ เพราะฉะนั้น การเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องรู้ก็อยากให้เขารับผิดชอบกับคำพูด ถ้าเขายังจำได้นะคะว่าเขาพูดอะไรบ้าง ก็อยากให้เขาออกมารับผิดชอบสิ่งที่เขาได้พูดไว้ว่า เออพูดที่พูดกล่าวหาอย่างนู้นอย่างเงี้ยหลักฐานถามว่าหลักฐานนะคะไม่ได้ถามว่าอยู่วงการมากี่ปีไม่ไม่เกี่ยวกันค่ะ
แสดงว่าอย่างตอนนี้ก็คือไม่ได้มองไปถึงเรื่องการแบบว่าฟ้องร้องหรือการ
ไม่ค่ะเราเราคงไม่ไม่ไม่เป็นถึงขั้นเรื่องรุนแรงขนาดนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเรามาวัดกันด้วยหลักฐานเหมือน ถ้าอยู่คือน้องใหม่ไม่ได้ไปทำอะไร ที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนโดนกล่าวหาว่าทำอันนู้นทำอันนี้ แต่ไม่มีหลักฐานสักอย่าง แล้วก็ เราไม่ได้น้องไม่ได้ทำอะไรที่ผิดกฎหมายหรือว่าทำอะไรรุนแรงสำหรับเก้านะเก้ามองว่าน้องอย่างนั้น แต่ถ้าสมมุติว่า มี ผู้ใหญ่คนหนึ่ง ฆาตกรรมเด็กหรือวางยาจนเด็กตาย แล้วตำรวจจะไปจับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าดิฉันอายุขนาดนี้แล้วรู้ว่าอะไรถูกอะไรควรเก้าถามว่าตำรวจจะไม่จับเขาเหรอคะมันก็ต้องวัดกันด้วยหลักฐานค่ะ
อย่างนี้ถ้าสมมติเขาติดต่อมาขอโทษเรื่องนี้จบไหมคะพี่เก้า
ไม่ต้องการขอโทษค่ะเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ก็คือแล้วแต่จะพิจารณาเลยค่ะเพราะว่าว่าจะทำยังไงได้บ้างเราทางเราก็อย่างน้อยขอออกมาปกป้องสิทธิ์ว่ามาบอกว่าน้องเราไม่ได้ทำอย่างนั้นจริงๆ
ถ้าพี่เขายังจะพูดอีกในรายกงรายการอะไรอย่างนี้เราทำยังไงดีคะ
เออเราจะยังไงอ่ะ
เราก็คงต้องออกมาตอบโต้เรื่อยๆหมายถึงว่าบอกว่าสิ่งที่เขาพูดมันจริงหรือเปล่าเราต้องการแค่หลักฐานเพราะว่ามันไม่ควรกล่าวหาเลื่อนลอยเหมือนถ้าอยู่ดีๆมาบอกมาบอกมาบอกว่านักข่าวนั่งที่เขียนข่าวพี่ๆนักข่าวก็ต้องไม่ยอมก็ต้องหาหลักฐานมานี่ไงคะ ถูกไหมเขาพวกเราก็ต้องสู้ยิบตาของเราเหมือนกันถูกปะใช่แต่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าของเราก็เอาหลักฐานมาแล้วกันค่ะถ้ามี
พี่ก้าวกลัวว่ามันจะไม่จบไหมครับมันจะบานปลายมันยืดเยื้อ
ก้าวว่ามันจบไม่จบมันขึ้นอยู่กับทั้งสองฝ่ายอะว่าว่าจะอยากให้เป็นยังไงคือเรื่องของเราเนี่ยเราตั้งใจจะจบไปตั้งแต่วันที่น้องสัมภาษณ์งานนั้นแล้วแต่ในเมื่อเขาไม่จบเขาพูดออกมาอีกก็อยากให้สังคมกลับไปถามเขาเหมือนกันว่าจุดไหนที่เขาจะหยุดได้แล้วและพอใจแล้วคือต้องการให้ให้ ให้ให้น้องเป็นยังไงหรอแบบ เลิกทำงานแล้วออกไปจากวงการเขาจะได้สะดวกคือเรารู้สึกว่าสื่อก็ต้องเป็นกลางอะนะคะนำเสนอข่าวอย่างเป็นกลางยิ่งเป็นผู้ใหญ่ด้วยก็ยิ่งก็ต้องควรจะต้องเป็นกลางไม่ใช่เอาความสนิทส่วนตัว อะไรมาว่าไปต่างๆเหล่านี้เราว่ามันก็ไม่ถูกต้อง
พี่เก้าค่ะแต่ว่าเมื่อสองปีที่
อันนี้บอกตรงว่าเป็นการหารือร่วมกันระหว่างทั้งพ่อแม่แล้วก็น้องแล้วก็เกล้าเราเห็นพ้องต้องกันว่าเราอยากให้น้องเป็นอิสระ ใช่แล้วก็ได้เข้าไปปรึกษากับผู้ใหญ่ที่ช่อง ก็ได้คุยมากันหลายท่านเลยแล้วก็คุยกันทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีนะคะแล้วก็ได้ข้อสรุปก็คือว่า อย่างน้องใบเฟิร์นจะเป็นอิสระ แล้วก็สามารถรับงานได้แต่ว่าผลงานที่ยังมีกับทางช่องเจ็ดก็คือบ่วงหงส์เนี่ยเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
บัลลังก์หง
บัลลังก์หงส์โทษทีค่ะ บัลลังก์หงส์เนี่ยก็ยังคงจะต้องถ่ายต่อไปจนจบค่ะ
ค่ะหลังล่าสุดอะค่ะเหมือนกับว่าทางพี่ม้าออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการ
ผ่านรายการนะคะ
ผ่านไปแล้วว่าเขาไม่ได้เป็นคนพูดต้นตอมาจากที่อื่น แต่ทำไมถึงโยงมาเป็นเขา
อืมอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับมีคลิปด้วยอ่ะถ้าเกิดว่าใครก็ลอง search ดูเองแล้วกันเพราะเขาก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะแล้วแต่จะพูดเลยค่ะ ค่ะ
พี่เก้าอยากให้เรื่องนี้จบยังไงดีครับพี่
เก้าอยากจบตั้งนานแล้วอย่างที่เรียนว่าอยากให้จบไปตั้งแต่วันที่น้องสัมภาษณ์นะเพราะเก้ารู้สึกว่าน้องเราเป็นเด็กการที่โดนเรื่องอะไรอย่างนี้แรงๆหลายๆครั้งมันก็ไม่แฟร์กับเขาถ้าเป็นเรื่องไหนจริงน้องเก้ายินดีขอโทษอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเรื่องไหนที่ไม่จริง ก็เอ้ยเรื่องไหนที่ที่ที่เขาบอกว่าจริงของเขาก็อยากให้เอาหลักฐานมาว่ากัน
อืม
พี่เก้าคิดว่ามันมีกระบวนการที่พยายามจะบีบให้น้องตกลงมาหรือเปล่า
คือเรื่องทั้งหมดทั้งปวงอะค่ะมันก้าวว่ามันก็น่าจะเป็นเป็นอย่างอย่างนั้นแหละมันก็คงจะต้องมีเพราะว่าเรื่องทั้งหมดทั้งปวงจริงๆนะเรื่องมันมาตั้งแต่ที่ชมพู่โพสต์สตรอเบอรี่อะไรนะต่างๆซึ่งเอาจริงๆเรารู้จักชมพู่มานะว่าว่าเขาเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนงุ้งงิงเขาคุยเขาไม่ได้หมายถึงใครหรอกค่ะเขาก็โพสต์คุยคุยกับผลไม้คุยกับอะไรของเขาเป็นสนุกสนานแต่พอดีว่ามันมีช่วงนั้นก็บอกตรงๆว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยสาเหตุเนี่ย มันก็คือว่า มันเป็นเรื่องของที่เก้า มีปัญหากับหวานเจี๊ยบซึ่งเราเคยเป็นเพื่อนกันแล้วตอนนี้เราไม่ได้คุยกันแล้วแต่นี้พอพอพอรู้มาเสร็จก็ เหมือนกับว่าจับโยงเลยทีนี้สนุกสนานก็มีคนอยู่เบื้องหลังแหละก็คงมีคนแบบพยายามปั่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ตอนแรกคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กมันไม่เป็นไรแต่ว่ามันลามปามมาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตัวดาราเองไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีค่ะเพราะว่าอย่างที่ถ้าใครได้ดูสามแซ่บที่ผ่านมาก็จะมีเห็นชมพู่ชมพู่พูดว่าที่ก็คุยกับก้าวอยู่ก็จริงๆก้าวก็คุยไลน์กับชมพู่อยู่ว่า ว่าเอ่อมีเธอชมเราขอโทษนะแบบเรื่องข่าวเนี่ยเหมือนกับมันลามปามไปกันใหญ่แล้วข่าวมันไปเกี่ยวกับชมด้วยก็ต้องเกรงใจจังเลยที่แบบเออเขาต้องมามีข่าวต้องมานั่งตอบคำถามอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องไงอืม
อ่ะพี่เก้าย้อนกลับไปถามเรื่องใบเฟิร์นนิดนึงค่ะ อันนี้ของใบเฟิร์นคือหมดสัญญาแบบตามวาระหรือว่าอันนี้เป็นเจรจา
หมดสัญญาตามวาระค่ะ หมดสัญญาตามวาระแต่แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็งานที่ยังคงค้างค้างอยู่ก็ยังต้องถ่ายต่อ
หลังจากนี้วางแผนให้น้องไงบ้างคะ
ให้เสร็จ อิสระค่ะ
ไม่ยังไม่เซ็นกับค่ายไหน
ยังค่ะก็คือต้องต้องเราเรียกว่าอะไรเราทำงานที่ยังมีอยู่ให้ให้ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยโกออนต่อไปว่าจะยังไง